คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์คอลัมน์ที่ 154 ตอน ถ้าคุณเปราะบาง คุณจะอยู่ไม่ได้ คนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ พระธรรมยากอบบทที่1ข้อ12 สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ คุณเป็นคนประเภทเปราะบางหรือทนทานครับ โลกนี้โหดร้ายมากกว่าที่คิดนะครับ ฉะนั้นคนเปราะบางจะอยู่ไม่ได้ คุณต้องเลือกเอาเองนะครับว่าคุณจะอยู่และตายอย่างน่าสังเวชหรือจะอยู่อย่างน่าสรรเสริญ การทดสอบจากพระเจ้าและการทดลองจากมารซาตานผ่านทางความทุกข์ยากลำบากไม่ว่าจะเป็นภัยตามธรรมชาติหรือเป็นภัยที่มาจากการที่มนุษย์ก่อขึ้น ต่างก็จะเป็นตัวเปิดเผยว่าที่จริงเราเป็นคนแบบไหนเปราะบางหรือแข็งแกร่ง แล้วเราจะวัดได้อย่างไรว่าใครเปราะบางและใครทนทานครับ คนเปราะบางก็คือคนแบบที่เรียกว่า fragile คือคนที่แตกและหักง่าย เมื่อเผชิญกับเรื่องที่มาปะทะอาทิอุปสรรคปัญหาหรือเรื่องที่ไม่ชอบเรื่องขัดใจเรื่องเจ็บปวดยากลำบากและเรื่องที่ผิดหวังและลงเอยที่ความขมขื่นความทุกข์ใจและความพ่ายแพ้ แต่คนที่ทนทานคือคนแบบที่เรียกว่า unbreakable คือคนที่ไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เขายอมแพ้ในขณะที่ติดตามพระเจ้าได้ ไม่ว่าเขาจะเผชิญกับความยากลำบากแสนสาหัสอะไรมากมายสักเพียงใดเขาก็ยังมีความสุขสามารถอดทนบากบั่น เมื่อถูกทดสอบหรือทดลองได้อย่างมั่นคงและมั่นใจอยู่เสมอว่า ไม่มีอะไรที่จะแยกเขาออกจากความรักของพระเจ้าได้ ดังที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวว่า ใครเล่าจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์ได้ ความทุกข์ร้อนความยากลำบากการข่มเหงการกันดารอาหารการเปลือยกายภยันตราย หรือคมดาบอย่างนั้นหรือ เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าความตายหรือชีวิต ไม่ว่าทูตสวรรค์หรือวิญญาณชั่ว ไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคต หรือฤทธิ์อำนาจใดๆไม่ว่าเบื้องสูงหรือเบื้องลึก หรือสิ่งอื่นใดในสรรพสิ่ง ที่พระเจ้าทรงสร้าง ล้วนไม่สามารถพรากเราไปจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ พระธรรมโรมบทที่8ข้อที่35และ38ถึง ใช่ครับพี่น้องครับ คนที่เข้มแข็งจะรู้จักการปรับมุมมองต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยสายตาฝ่ายจิตวิญญาณที่พระเจ้าประทานให้ ที่สามารถมองเห็นสิ่งที่ดีในท่ามกลางสิ่งที่แย่ๆ ในท่ามกลางการทดสอบ และการทดลองต่างๆได้ด้วยความยินดีและมีความสุขครับ ดังพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่2ถึง4ได้กล่าวว่า พี่น้องของข้าพเจ้า เมื่อพวกท่านพบกับการทดลองใจต่างๆ ก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดียิ่ง เพราะว่าท่านรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน และจงใช้ความทรหดอดทนนั้นมีผลอย่างสมบูรณ์ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อมโดยไม่ขาดสิ่งใดเลย และพี่น้องที่รักครับ คนที่สามารถยืนหยัดผ่านการทดสอบและการทดลองต่างๆ ตามหลักสูตรฝ่ายวิญญาณมาได้ครบ เขาจะได้รับรางวัลและเกียรติจากพระเจ้า คือเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิต ซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายผู้ที่รักพระองค์ครับ วันนี้คุณเป็นหนึ่งในท่ามกลางคนแข็งแกร่ง ทนทานที่น่าสรรเสริญ หรือคุณเป็นหนึ่งในพวกคนอ่อนแอที่เปราะบางน่าสมเพช คุณต้องเลือกเอาเองครับ ถ้าคุณยังดำเนินชีวิตและรับใช้ตามใจและอารมณ์ของตนเอง ในไม่ช้าความเปราะบางของคุณจะปรากฏให้เห็น และอาการก้าวร้าว แตกและหักก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณเจอกับโจทย์ยาก และถ้าคุณตระหนักในความจำกัดของตนเอง และเข้าใจติดสนิทกับพระคริสต์ พึ่งพิงในฤทธานุภาพของพระเจ้าผู้ทรงรักคุณ ในยามที่คุณเผชิญกับอุปสรรคปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่ไม่น่าอภิรมย์มากๆ คุณก็จะสอบผ่านได้ทุกสนามสอบ ไม่ว่าสนามนั้นจะโหดร้ายมากสักเพียงใด คุณก็จะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่า ข้าพเจ้ารู้จักความขาดแคลนและรู้จักความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าในกรณีใดหรือในทุกกรณี ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เคล็ดลับในการเผชิญความอิ่มท้องและความอดอยาก ความอุดมสมบูรณ์และความขัดสนแล้ว ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้า พระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 12 ถึง 13 ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ วันนี้ให้เราลาออกจากการเป็นสมาชิกในชมรมผู้เปราะบางทางจิตใจและจิตวิญญาณ แล้วมาสมัครเข้าเป็นสมาชิกสมาคมผู้ทนทานฝ่ายจิตวิญญาณที่มีองค์พระเยซูคริสต์เป็นนายกสมาคม จะดีกว่า จริงไหมครับ คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ